ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันผมได้นำเอาสาระความรู้ในระเบียบกฎหมายเกี่ยวกับเทศบาลมาพูดคุยกันนะครับวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าจะมีการเลือกตั้งในส่วนของเทศบาลทั่วประเทศนะครับทั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนะครับมีหลายท่านสงสัยว่าวันนี้เนี่ยถ้านายกเทศมนตรีจะแต่งตั้งรองนายกนะครับที่ปรึกษาเลขานุการนายกเทศมนตรีจะสามารถตั้งได้กี่คนเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันนะครับ ครับในพระราชบัญญัติเทศบาลเนี่ยเขาได้บัญญัติเอาไว้นะครับว่านายกเทศมนตรีเนี่ยอาจแต่งตั้งรองนายกเทศมนตรีซึ่งมิใช่สมาชิกสภาเทศบาลเป็นผู้ช่วยเหลือในการบริหารราชการของเทศบาลตามที่นายกเทศมนตรีมอบหมายได้นะครับโดยมีหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้กรณีเทศบาลตำบลเนี่ยแต่งตั้งรองนายกเทศมนตรีได้ไม่เกิน2คนนะครับ กรณีเทศบาลเมืองแต่งตั้งรองนายกเทศมนตรีได้ไม่เกิน3คนเทศบาลนครให้แต่งตั้งรองนายกเทศมนตรีได้ไม่เกิน4คน คำว่าไม่เกินในที่นี้เนี่ยก็หมายความว่าแต่งตั้งไม่ครบจำนวนนั้นก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นเทศบาลตำบลเนี่ยแต่งตั้งรองนายกเทศมนตรีได้ไม่เกิน2คนนายกจะแต่งตั้งเพียง1คนก็ได้กฎหมายไม่ห้ามนะครับแต่แต่งตั้งได้มากที่สุดเนี่ยเพียง2คนเท่านั้นนะครับต่อมาเนี่ยตำแหน่งที่ปรึกษานายกเทศมนตรีและเลขานุการนายกเทศมนตรีซึ่งมิใช่สมาชิกสภาเทศบาลก็จะแตกต่างกันนะครับกรณีถ้าเป็นเทศบาลตำบลเนี่ยให้แต่งตั้งได้จำนวนรวมกันไม่เกิน2คน นะครับในกรณีเทศบาลเมืองให้แต่งตั้งได้จำนวนรวมกันไม่เกิน3คนและในกรณีเทศบาลนครเนี่ยให้แต่งตั้งได้จำนวนรวมกันไม่เกิน5คนก็หมายความว่า ทั้งตำแหน่งที่ปรึกษาและเลขานุการเนี่ยแต่งตั้งรวมกันแล้วนะครับไม่เกินจำนวนที่เขากำหนดยกตัวอย่างเช่นเทศบาลตำบลเนี่ยแต่งตั้งได้จำนวนรวมกันไม่เกิน2คนก็หมายความว่า อาจจะแต่งตั้งเลขานุการ1คนที่ปรึกษา1คนก็ได้นะครับถ้าเทศบาลเมืองเนี่ยแต่งตั้งรวมกันไม่เกิน3คนอาจจะแต่งตั้งเลขา2คนที่ปรึกษา1คนหรือที่ปรึกษา2คนเลขา1คนก็ได้นะครับก็คือไม่เกินจำนวนที่กฎหมายกำหนดนั่นเองนะครับ ครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ